ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือนประชาชนอย่าหลงกลมิจฉาชีพ อ้างชื่อ หก หน่วยงานใช้หลอกเหยื่อโอนเงิน มิจฉาชีพโจรไซเบอร์ในยุคปัจจุบัน มักหากลวิธีใหม่ๆมาหลอกลวงให้เหยื่อหลงเชื่อ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมา กองบัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้รับการร้องทุกข์จากผู้เสียหายหลายรายว่า ได้รับ เอส เอ็ม เอส หรือได้รับสายโทรศัพท์จากมิจฉาชีพ ซึ่งแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ หรือภาคเอกชน สร้างความน่าเชื่อถือออกอุบายต่างๆ เพื่อให้ผู้เสียหายหลงเชื่อกรอกข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลทางการเงิน หรือโอนเงินไปตรวจสอบ หรือกดลิงก์ติดตั้งแอปพลิเคชันของหน่วยงาน ซึ่งมิจฉาชีพได้สร้างปลอมขึ้นมา เป็นเหตุให้เงินของผู้เสียหาย ถูกมิจฉาชีพโอนออกไปจนหมดบัญชี ซึ่งก็จะมี หก หน่วยงานที่มิจฉาชีพมักนำมาแอบอ้างเพื่อหลอกลวงประชาชน ดังนี้ หนึ่ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หลอกเรื่ององค์เงินชดเชยแปลงไฟฟ้าค่า เอฟ ที สอง กรมที่ดิน หลอกอัปเดตสถานะที่ดิน สาม สำนักงานประกันสังคม หลอกอัปเดตข้อมูลและโอนค่าประกันโควิด สี่ Flash Express หลอกเคลมพัสดุเสียหาย ห้า กรมพัฒนาธุรกิจการค้า หลอกอัปเดตข้อมูลและยกเลิกโครงการของรัฐ หก กรมบัญชีกลาง หลอกทำเรื่องค่ารักษาพยาบาล ซึ่งในขณะเดียวกัน ทางรัฐบาลขอย้ำว่า หน่วยงานของรัฐไม่มีนโยบายโทรศัพท์หรือส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาประชาชน จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลให้มิจฉาชีพ ขอให้ประชาชนมีสติอย่าหลงเชื่ออย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ